วันนี้สิ่งที่เราจะพูดถึงก็คือนะครับเราจะมาเปรียบเทียบ Top ห้า Pico ระดับโลกนะครับเพราะว่า Pico แท้ทุกเครื่องเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันหมดมีข้อดีข้อเสียต่างกันอย่างไร วันนี้หมอมีคำตอบนะครับ หากนับเฉพาะ Picosecond Laser แท้ในปัจจุบันนะครับที่ได้มาตรฐาน ยู เอส เอฟ ดี เอ นะครับมีด้วยกันทั้งหมด ห้า รุ่นนะครับได้แก่ PicoSure Enlighten PicoWay Discovery Pico และก็ Pico Plus นะครับซึ่งแต่ดั้งแต่เดิมเลยนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เนี่ยตัวแรกที่ออกมาก็คือตัว PicoSure นะครับหลังจากนั้นน่ะได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับมาเป็นตัว Enlighten PicoWay Discovery Pico และ Pico Plus ครับโดยหลักการเลือก Picosecond Laser นะครับมีด้วยกัน สาม ข้อใหญ่ๆนะครับข้อที่ หนึ่ง ก็คือ Pulse Duration ครับข้อที่ สอง ก็คือ Peak Power ครับข้อที่ สาม คือ Wavelength ครับสำหรับค่า Pulse Duration นะครับยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับคือระยะเวลาที่พลังงานถูกปล่อยออกมานะครับยิ่งน้อยยิ่งดีในที่นี้หมายหมายความว่าตัว Picosecond Laser เนี่ยปล่อยพลังงานออกมาในหน่วยล้านล้านวินาทีนะครับซึ่งทำให้เม็ดสีเนี่ยแตกได้ละเอียด ถ้าเกิดเราจะเลือก Picosecond Laser สักตัวหนึ่งเนี่ย Pulse Duration ยิ่งน้อยก็จะยิ่งดีนะครับ โดยเมื่อเทียบกับเลเซอร์อย่าง Q-Switch เอ็น ดี แยก นะครับ Picosecond Laser เนี่ยมีประสิทธิภาพที่สูงกว่าถึง หนึ่งพัน เท่า เนื่องจากความเร็วที่ลำแสงปล่อยออกมาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ในล้านล้านวินะครับ เมื่อเทียบกับ Q-Switch เอ็น ดี แยก ที่อยู่แค่เพียง หนึ่ง ในพันล้านนะครับ โดยเมื่อความเร็วของตัวเลเซอร์นะครับเร็วมากๆเนี่ยจะสามารถทำให้เกิดการแตกละเอียดที่มากกว่าของเม็ดสีนะครับ รวมถึงตัวพลังงานที่สะสมเนี่ยน้อยกว่าทำให้ผลข้างเคียงที่เกิดน้อยกว่า จากที่หมอเล่าไปเนี่ยทุกคนก็คงเห็นแล้วนะครับว่าตัว Picosecond Laser เนี่ยมีข้อที่ได้เปรียบมากกว่าตัวเลเซอร์กลุ่มเก่าอย่าง Q-Switch เอ็น ดี แยก นะครับโดยสรุปนะครับค่า Pulse Duration เนี่ยยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับถ้าดูจากตารางที่หมอขึ้นให้นะครับ ตัว PicoSure แล้วก็ตัว Enlighten นะครับที่ถือเป็น First Generation Picosecond Laser เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ Picosec นะครับสามตัวหลังที่พัฒนาขึ้นมานะครับได้แก่ PicoWay Discovery Pico และ Pico Plus เนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ Picosecond ก็จะเห็นได้ว่า Second Generation Pico เนี่ยมีความเป็น Pico ที่สูงกว่านะครับ จะสามารถทำให้เม็ดสีแตกละเอียดได้มากกว่า First Generation อย่าง PicoSure และ Enlighten ครับสำหรับค่า Peak Power นะครับคือค่าสูงสุดที่เครื่องทำได้นะครับ ไม่ได้หมายความว่ายิ่งยิ่งแรงยิ่งดีนะครับ แต่ว่าลองคิดถึงปัญหาบางปัญหานะครับที่ต้องใช้ค่าพลังงานที่สูง แต่เรายิงไปไม่ถึงก็ไม่สามารถแก้ปัญหานั้นๆได้ทำให้มีข้อจำกัดในการรักษาคนไข้นะครับทีนี้นะครับหากเรามาเปรียบเทียบค่า Peak Power ของเครื่อง Picosecond Laser ห้า ตัววันนี้ที่หมอนำมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ อย่าง First Generation นะครับ อย่าง PicoSure กับ Enlighten นะครับ PicoSure จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหก กิกะวัตต์นะครับ ตามมาด้วย Enlighten นะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ กิกะวัตต์นะครับ อย่าง Second Generation Pico นะครับ อย่างตัว PicoWay นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า กิกะวัตต์นะครับ ตามมาด้วย Discovery Pico นะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิกะวัตต์ แล้วก็ตัว Pico Plus นะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิกะวัตต์ครับก็จากที่หมอพูดไปนะครับ ก็จะเห็นว่าตัว Discovery Pico และ Pico Plus เนี่ยมีค่า Peak Power ที่สูงที่สุดนะครับทำให้สามารถครอบคลุมปัญหาได้มากนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามาลองดูในส่วนของ PicoSure นะครับ มีอยู่แค่ ศูนย์จุดสามหก กิกะวัตต์เนี่ย ก็จะสามารถครอบคลุมปัญหาได้น้อยกว่า มีข้อจำกัดที่มากกว่าครับสำหรับ wavelength นะครับหรือคลื่นที่เราสามารถใช้ได้นะครับ ยิ่งมีมากกว่าเนี่ยก็สามารถครอบคลุมปัญหาได้มากกว่าหมออยากจะยกตัวอย่างในส่วนของรอยสักนะครับ อย่างบางสีเนี่ยต้องใช้เลเซอร์ในความยาวคลื่นหนึ่งกับบางสีก็ยังใช้เลเซอร์อีกความยาวคลื่นหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสามารถปรับความยาวคลื่นได้หลายระดับเนี่ยก็สามารถครอบคลุมปัญหาได้มากกว่านะครับ ดังนั้นนะครับการมีหลายช่วงคลื่นเนี่ยจะครอบคลุมปัญหาผิวหนังได้มากกว่านะครับ ในส่วนของตัว PicoSure นะครับจะมีด้วยกันแค่เพียง หนึ่ง ช่วงคลื่นนะครับ ถัดมาด้วย สาม รุ่นนะครับคือ Enlighten PicoWay แล้วก็ Discovery Pico เนี่ยมีด้วยกัน สาม ช่วงคลื่นนะครับ และตัวใหม่มาแรงนะครับอย่าง Pico Plus มีด้วยกัน สี่ ช่วงคลื่นนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าใน ห้า รุ่นนี้ตัว Pico Plus นะครับมีข้อได้เปรียบในการรักษาที่มากกว่านะครับสำหรับบริษัทผู้ผลิตนะครับมีความสำคัญอย่างมากนะครับบริษัท Lutronic เนี่ยถือเป็น top company เลเซอร์ของระดับโลกเลยนะครับมีประสบการณ์การทำเลเซอร์เม็ดสีเนี่ยมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีนะครับทำให้เป็นที่น่าเชื่อถือและก็มั่นใจได้นะครับรวมถึงการที่เขาทำมานานเนี่ยเขาสามารถพัฒนา beam profile การยิงเลเซอร์ที่เสถียรมากกว่า เพราะฉะนั้นในการยิงหนึ่งครั้งเนี่ยเรามั่นใจได้ว่ามันประสิทธิภาพสูงสุดนะครับซึ่งทางดีสกินของเราเนี่ยเลือก Pico Plus มาใช้ในคลินิกเนื่องจากเหตุผล สี่ ข้อที่บอกไปนะครับหนึ่งคือ Pulse Duration เนี่ยใกล้เคียงตัว Picosecond Laser มากที่สุดนะครับในส่วนของ Wavelength เนี่ยก็มีความหลากหลายมากที่สุด ตัว Peak Power ก็สูงที่สุดครอบคลุมปัญหาได้มากกว่า รวมถึงตัวบริษัทผู้ผลิตที่น่าเชื่อถือเนี่ยจากที่หมอพูดไปทั้ง สี่ ข้อเนี่ยก็เป็นสิ่งที่หมอจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนไข้นะครับ